อุ้ยแบตจะหมดแล้วอะ ขอยืมหน่อยนะคะ
คุณทำอะไรเนี่ย
ฉันขอยืมวาดแผนที่หน่อยนะคะพอดีว่าโทรศัพท์แบตจะหมดแล้วค่ะฉันกะว่าจะไปเซอร์ไพรส์แฟนแถวนี้
ที่ไหนครับ
ที่บริษัทกันและกันนะคะ
คุณ ถ้าจากตรงนี้ไปบริษัทกันและกันมันตั้งสามกิโลเลยนะ คุณจะเดินไปเหรอ
ใช่ค่ะฉันว่าถ้าฉันเดินไปเนี่ยแฟนน่าจะเลิกงานพอดีนะคะ
งั้นเอางี้ดีไหมคุณ คุณนั่งรถไปกับผม เดี๋ยวผมไปส่ง
อุ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะฉันเกรงใจฉันเดินไปได้ค่ะ
ไม่เป็นไรคุณ ผมทำงานแถวนั้นพอดี ไปไปกันเถอะ
รบกวนเลยนะคะ
ครับ ขอโทษนะครับ คุณคบกับแฟนมานานแค่ไหนแล้วครับ
นานแล้วค่ะ คบกันมาแปดปีแล้ว
โห แปดปีแล้วเหรอครับ แล้วมีแพลนจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ครับ
แฟนฉันเขาบอกว่าเขาจะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็มาสู่ขอฉันค่ะ
ดีจังเลยนะครับ
พี่ก๊อฟ
มุก มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
นี่ใครอ่ะ
เอ่อ เพื่อนแถวบ้านน่ะ เพื่อนพี่เอง
ซีไม่รู้เลยนะคะ ว่าพี่มีเพื่อนบ้านนอกขนาดนี้อ่ะ อย่าบอกนะ ที่มาเนี่ย พอรู้ว่าพี่เลื่อนขั้น
เลื่อนขั้น เลื่อนตอนไหนอะ ทำไมพี่ก๊อฟไม่บอกมุกเลยอะ
แล้วทำไมพี่ก๊อฟต้องบอกเธอด้วยเหรอ
ก็ฉันเป็นแฟนพี่ก๊อฟไง แล้วเธออะเป็นใคร
แฟนเหรอ ซีไม่รู้เลยนะคะ ว่าพี่ชอบผู้หญิงเฉ่มแล้วก็เชยขนาดนี้อ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะซี ซีอย่าเข้าใจผิดซีเรื่องมันนานมาแล้วอ่ะตอนนั้นพี่จะไปรู้ความอะไรล่ะ ก็ตั้งแต่สมัยอยู่บ้านนอกน่ะแล้วดูสิ ผู้หญิงบ้านนอกอย่างเงี้ยจะไปเทียบกับซีได้ยังไงล่ะพี่ก็เลิกกับเขาไปนานแล้ว
พี่พูดแบบนี้ได้ไงอะ ไหนพี่บอกว่าพี่มาทำงานในเมือง พี่จะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถมาสู่ขอมุกไง มุกอุตส่าห์ไม่เรียนต่อโท ทำงานวันละสองสามงาน เงินเดือนทั้งหมดมุกก็โอนให้พี่อะ แม้แต่หมูปิ้งสิบบาทมุกยังคิดแล้วคิดอีกเลยอะ แล้วผลคืออะไร เป็นเพื่อนงั้นเหรอ เป็นแค่ผู้หญิงบ้านนอก ที่พี่ไม่กล้าไปสู้หน้าใครงั้นเหรอ
แล้วพี่ถามหน่อย ใครใช้ให้เธอโอน ใครใช้ให้เธอโอนให้พี่ และที่เธอรักพี่หัวปักหัวปั๊มขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะใคร มันเป็นเพราะพี่เหรอ มันเป็นเพราะเธอต่างหาก
เธอจ่ายไปเท่าไหร่หรอ คนบ้านนอกแบบเธอเนี่ย เงินคงสำคัญที่สุดสินะ ฉันจ่ายคืนให้ละกัน ยอดเท่าไหร่อะจะได้เลิกตื้อสักที
เรื่องคืนเงิน คงไม่ต้องหรอกนะครับ
ท่านประธานครับ มาได้ไงครับเนี่ย
การลงทุน บางครั้ง เราก็อาจจะมองพลาดไปบ้าง หุ้นบางอันที่เราเลือก บางทีก็อาจจะเป็นหุ้นขยะก็ได้ คุณ ยินดีกับการที่คุณกลับมาโสดอีกครั้งนะ ผมรอคุณมาตั้งหลายปี ในที่สุด ผมก็ได้เจอคุณสักที
มุก รู้จักคุณอติด้วยเหรอ
เออคือว่า
คุณ บางทีกับแฟนเก่า คุณไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากหรอก คุณก๊อฟ
ครับ
สรุปรายงานประจำปี คุณจะส่งให้ผมเมื่อไหร่
เอ่อ ผมคิดว่าน่าจะส่งพรุ่งนี้ เออไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวผมส่งให้วันนี้เลยครับ
คุณก๊อฟ ตั้งใจทำงานล่ะ เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งนี่ อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปง่ายๆล่ะ ไปกันนะคุณ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เขาสองคนไปรู้จักกันได้ไงเนี่ย
คุณ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ผมพูดจาแบบนั้นไป ผมเห็นพวกวัวลืมตีนแล้วมันอดไม่ได้จริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณต้องมาเห็นเรื่องน่าอายแบบนี้ ขอบคุณที่ช่วยฉันค่ะ
ไม่เป็นไรคุณ สังคมเราบางทีก็ต้องเจอคนประเภทนั้นเป็นเรื่องธรรมดา นี่นามบัตรผมครับ ถ้าคุณเดือดร้อนอะไร ติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอตัวค่ะ ขอโทษนะคะ คือที่บริษัทคุณ พอจะรับพนักงานเพิ่มไหมคะ พอดีว่า ฉันขยันแล้วก็อดทนมากเลยนะคะ ทำงานได้ทุกอย่างเลยค่ะ
รับสิครับ พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มาเริ่มงานวันแรกค่ะ
ที่นี่ไม่ใช่ตลาดนัดนะคะ มาผิดที่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ มาทำงานที่นี่ค่ะ นี่เป็นน้ำพริกนะคะ มาจากบ้าน เอามาฝากค่ะ
อี เหม็น นี่จะยืนซื่ออยู่ทำไม ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันจะพูดอีกรอบนะ เธอมาผิดที่แล้ว ฉันไม่ได้รับแจ้งว่าบริษัทจะมีพนักงานมาใหม่
ค่ะ
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
คุณอ้ำครับ ปกติคุณทำงานแบบนี้เหรอครับ
ไม่ใช่นะคะท่านประธาน ก็แม่บ้านเนี่ยเขามาผิดที่เอง
ใครบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านครับ
ก็ดูจากการแต่งตัวของเขาสิคะ ก็น่าจะมาแผนกแม่บ้าน
พนักงานคนนี้ ผมเป็นคนรับเข้ามาทำงานเองครับ คุณอ้ำ ถ้าครั้งหน้าคุณยังเลือกปฏิบัติ และตัดสินคนที่ภายนอกแบบนี้อีก ผมคงต้องพิจารณา เรื่องตำแหน่งงานของคุณนะครับ ของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมขอนะครับ เชิญทางนี้ครับ นี่คือโต๊ะทำงานของคุณนะครับ พนักงานทุกคนครับ นี่คือพนักงานใหม่ ฝากทุกคนดูแลด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ที่แท้ก็เป็นเด็กเส้นนี่หว่า เด็กบ้านนอกบ้านนอกอย่างเธอเนี่ย ถ้าไม่ใช้เส้นสาย คงไม่ได้ทำงานบริษัทดีๆแบบนี้หรอกนะ
เดี๋ยวผมมานะ
ได้ค่ะ
นี่มุก หน้าไม่อายจริงๆ ถึงว่าล่ะทำไมถึงเข้ามาในเมืองได้ ที่แท้ก็มีคนให้เกาะนี่เอง นี่อย่าบอกนะว่าตอนคบกันเนี่ย มุกสวมเขาพี่มาโดยตลอดอ่ะ
จะคิดยังไงก็เชิญ
เดี๋ยว จะคิดยังไงก็เชิญงั้นเหรอ อย่าคิดว่าพอมีที่พึ่งหน่อยแล้วจะทำอะไรก็ได้นะ ที่นี่อะนะ แค่คำพูดของคุณอติคนเดียวอะ มันไม่จบหรอก ที่นี่อะเขาวัดกันที่ความสามารถ อย่างมุกอะนะ ความสามารถไม่ถึงอะ มาทำงานได้แป๊บเดียวก็โดนไล่ออกแล้ว พี่ว่านะ ทางที่ดีอะ มุกกลับไปทำไร่ทำสวนทำนาที่บ้านนอกดีกว่า อย่ามาทำพี่ขายขี้หน้าแถวนี้เลย
แล้วถ้าไม่ลองดูสักตั้งเนี่ย จะรู้ได้ไงว่าสู้ไม่ได้
ไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเลย
ฝากตามงานต่อด้วยนะ แต่บอกไว้ก่อน ลูกค้าคนนี้เนี่ย เคี่ยวหน้าดู ล่าสุดก็เพิ่งมีเรื่องไป ระวังตัวด้วยนะ
ระวังไปก็เท่านั้นแหละ ดูท่าแล้วเนี่ย ไม่น่ารอด อย่าฝืนเลยดีกว่า ฝืนไปก็เท่านั้น คือมันไม่เจียมกะลาหัวตัวเอง ที่รัก เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ได้ค่ะ
โอ้ จะทำได้ไหมเนี่ย เอาวะ ทำได้แหละ
คุณ ยังไม่กลับบ้านเหรอครับ
ยังค่ะ พอดีว่าเพิ่งทำงานแบบนี้ครั้งแรกก็เลยยังไม่ค่อยชิน ต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่น จะได้ตามคนอื่นทันนะคะ
นี่มันโปรเจกต์ของก๊อฟกับซีนี่ ทำไมโปรเจกต์นี้คุณถึงได้ดูแลครับ
ใครดูแลก็เหมือนกันละค่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ ลูกค้าคนนี้เจ้ากี้เจ้าการมาก ชอบร้องเรียนพนักงานอยู่บ่อยๆ จนบีบพนักงานออกไปหลายคนแล้วนะครับ โยนเคสลูกค้าแบบนี้มาให้คุณดูแลได้ยังไง
ท่านประธานวางใจได้เลยค่ะ ฉันจะไม่เป็นไรต่อไปแน่นอน
คุณมุกครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้ประธานแก้วไม่สะดวกพบลูกค้าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณมุก ประธานแก้วท่านเพิ่งออกไปเมื่อครู่เองครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้มาใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาช้าจังเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าเห็นคุณแก้วยุ่งๆอะค่ะ ก็เลยมารอ คงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะที่ ฉัน
ตามสบายเลยครับ คุณมุกครับ
อุ๊ย ค่ะ
เดี๋ยวประธานแก้วเชิญพบด้านในเลยครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
จริงๆ เธอไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้นะ เดินไปหาฝ่ายบุคคล แล้วลาออกดีกว่า
ไปทำให้ลูกค้าคนใหม่ไม่พอใจเข้าไง เห็นว่าจะเข้ามาที่บริษัทนะ สงสัยจะเข้ามาร้องเรียน
คุณมุกครับ เมื่อวานคุณทำอะไรลงไป คุณรู้ตัวไหม ลูกค้าเรื่องเยอะขนาดนั้น แต่คุณก็สามารถดีลลูกค้ามาได้ ดูถูกไม่ได้เลยนะเนี่ย เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณผ่านโปรก่อนกำหนดอีก ต่อจากนี้ไป คุณเป็นพนักงานประจำที่นี่แล้วนะครับ ทุกคน ปรบมือแสดงความยินดีให้กับคุณมุกด้วยครับ